Ekkman Podcast. Future of Things.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ekkman Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมโดเอกชัยครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องของสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งให้ฟังนะครับ ซึ่ง เขามีแพลตฟอร์มที่น่าสนใจเลยก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยให้พนักงานของคุณเนี่ย มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะฮะแค่ คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขาทำงานยังไงแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ คือ มันเป็นโปรเจกต์ที่แปลกแปลกออกมา เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะ ได้เห็นว่าแพลตฟอร์มเนี่ยไป ช่วยเรื่องของ การทำงานอะไรอย่างนี้มากกว่าที่มันเห็นเกี่ยวกับ มี action มากกว่านะครับ แต่ว่า อันนี้เนี่ยเขาก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของสุขภาพของพนักงานนะเพราะว่าเขาบอกว่าสุขภาพของพนักงานเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าถ้าหากพวกเขาเนี่ยแข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดี งานที่ออกมาก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ ในปัจจุบันเราก็จึงได้เห็นว่าองค์กรต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญกับคำว่า culture มากยิ่งขึ้นนะ ทั้งในด้านของแนวคิดการทำงานแล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับ อย่างแนวคิดทางการทำงานก็อย่างเช่น มีความเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นครับ สนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะแสดงออกแสดงความคิดเห็นนะ มีความ flexible ในการทำงานนะครับ แล้วก็มีความ productive อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ในประเทศไทยเราก็น่าจะเห็นแล้วมั้งอย่าง ความพวกเรื่องของ flexible อะไรเงี้ยบางองค์กรนั่นอย่างเช่นว่า เราเข้างานกี่โมงก็ได้นะครับ แต่คือเน้นไปที่ผลงานมากกว่านะครับ รวมไปถึงในด้านของสภาพแวดล้อมนะครับ ออฟฟิศในสมัยใหม่ถ้าเราเคยเห็นก็จะมีความแปลกตาแล้ว ไม่ใช่ว่าแบบ มีการมาตั้ง partition นั่งกัน 1 2 3 4 แออัดนะครับ สมัยนี้เนี่ย บางที่เนี่ยก็คือโอ้โห อย่างกับ พวกรีสอร์ทเลยนะมีภูมิทัศน์ที่ดีนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ มี อย่างเช่น อาหารมีขนมอะไรให้กินเครื่องทำกาแฟ แล้วก็บางที่นี่ก็คือ มีเกมมีกิจกรรมสันทนาการต่างๆ เพื่อให้พนักงานได้ผ่อนคลายนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ทำให้พนักงานอยู่ในอารมณ์อยู่ในมูดที่ดีนะครับแล้วก็ดึงศักยภาพที่แท้จริงของพนักงานออกมาได้นะครับ คราวนี้เนี่ยก็เลยมีสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งนะครับ จากโตรอนโตแคนาดานะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Thriver นะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยอุดมการณ์หลักเลยก็คือ มุ่งเน้นเข้ามาสนับสนุนในส่วนของการดูแลเอาใจใส่พนักงานนะครับ ให้พวกเขาเนี่ยมีความสุข พร้อมเพื่อที่จะทำงานนะครับ Thriver เนี่ยนิยาม product ของพวกเขาว่าเป็น Workplace Culture Platform นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยพวกเขาได้รับเงินสนับสนุนนะครับกว่า 33 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เพื่อจะขยายทีมแล้วก็บริการที่ครอบคลุมมากขึ้น จากจุดเริ่มต้นของพวกเขาเนี่ยที่เริ่มจากการให้บริการด้านอาหารนะครับ ไปสู่ความเป็น virtual health มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง Thriver เนี่ยในเดิมทีเนี่ยตอนก่อตั้งเมื่อปี 2016 เนี่ย เขาให้บริการองค์กรต่างๆเกี่ยวกับอาหารสำหรับพนักงานนะครับในแถบของฝั่งอเมริกาเหนือในแถบบ้านเขานั่นเอง โดยที่พวกเขาเนี่ยจะเสิร์ฟอาหารรายวันให้กับพนักงานในบริษัทต่างๆกว่า 2,000 แห่งนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็น เชฟนะ <laughs> ไม่ได้ประกอบอาหารเองครับ แต่ว่าใช้การเป็น partner กับร้านอาหารต่างๆแทน โดย Thriver เนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการจัดการนะครับ ซึ่งสร้างรายได้มากกว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งก็คือพวกอาหารเนี่ยเขานำเสนออาหารที่แบบดีต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้พอเขาก็เริ่มพัฒนาบริการต่างๆมาเรื่อยๆครับ จนกลายมาเป็น Employee Culture Program นะครับ เพื่อช่วยเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ความสัมพันธ์ของพนักงานในองค์กรนะครับ ทั้งในเรื่องของการให้การศึกษานะครับ การสร้างทีม แล้วก็ wellness นั่นเอง คือต้องพูดว่า wellness เนี่ย เพราะว่า มันเป็นคำที่ครอบคลุมนะครับ คือเขาบอกมาอย่างนี้ เพราะว่า wellness เนี่ยมันก็คือทั้ง สุขกายนะครับ อารมณ์ สติปัญญาสังคมนะครับ มัน รวมๆกันหมดเลย ก็เลยต้องใช้คำว่า wellness แทน โดยที่หนึ่งในแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ Thriver ต้องขยายบริการเลยก็คือ ผลกระทบจากการระบาดของโควิด-19 นั่นเองครับ อย่างที่เราเห็นก็คือบริษัทต่างๆเนี่ยปรับตัวกันอย่างรวดเร็วนะครับ มีการนำระบบ work from home มาใช้กันมากยิ่งขึ้น ทาง Thriver เองเขาก็เล็งเห็นว่านี่ก็มันน่าจะมีปัญหานะครับ เราก็น่าจะมีช่องทางที่จะเข้าไปช่วยได้ ก็คือ ทำให้เกิดเป็นแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา โดยมีแนวคิดก็คือการสร้าง แรงขับเคลื่อนวัฒนธรรมในองค์กรที่มีประสิทธิภาพนะครับสำหรับการทำงานในรูปแบบใหม่ ก็คือ Remote Work นั่นเอง บางทีก็อาจจะไม่ได้ใหม่แล้วนะสำหรับในบางพื้นที่นะ แต่ก็ มันแพร่หลายกันมากยิ่งขึ้นครับ มันก็เลย มีเหล่าบรรดาสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยเขา พยายามจะหา solution เข้ามาช่วย support ในด้านตรงนี้นะครับ โดยที่ไอการสร้างแรงขับเคลื่อนใน culture เนี่ย จะต้องสร้างความรู้สึก เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับที่เราทำงานในสภาพแวดล้อมเดิมนะครับ อันนี้เป็น คอนเซปต์ของเขานะครับ โดยที่ Thriver เนี่ย มีบริการที่ชื่อว่า Treat Card นั่นเอง Treat Card เนี่ยจะเป็นเหมือนกับบัตรเติมเงินนะครับ ที่เขาเนี่ยจะ ซึ่งบริษัทต่างๆเนี่ยจะมอบให้กับพนักงานนะครับที่ทำงาน Remote Worker เพื่อที่จะนำไปจ่ายใช้จ่ายในสิ่งของที่จำเป็นเกี่ยวกับ การทำงานนะครับ อย่างเช่น เราอาจจะต้องมี หูฟังหรือว่าอาจจะต้องมีสมุดปากกานะครับ หรือว่าใช้จ่ายสำหรับเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงระบบข่าวอะไรอย่างนี้ต่างๆที่จำเป็นนะครับ ก็เหมือนกับ มีค่าใช้จ่ายให้นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็สามารถที่จะสั่งอาหารได้ด้วยนะด้วยบัตรเติมเงินอันนี้ เพราะอย่าลืมว่า Thriver เนี่ยเขาก็เป็น ผู้ที่ให้บริการในด้านอาหารนะครับองค์กรอยู่แล้วนะครับ อิ่มท้องด้วยนะครับ อยู่บ้าน นี่ ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ดีเลยน่าจะมีในประเทศไทยเอามาใช้กันบ้างนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีบริการเขาเรียกว่าเป็น virtual experience นะครับ ให้กับพนักงาน เพื่อจะสามารถเชื่อมต่อเข้ากับกิจกรรมต่างๆ ได้นะครับ อย่างเช่น Group Fitness นะครับ คลาสทำอาหาร แล้วก็session ที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพจิตนะครับ ซึ่ง กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะสามารถเข้าถึงได้ผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นศูนย์กลางนั่นเอง ก็เลยทำให้ทีมเนี่ยสามารถติดตามการใช้จ่ายของบริษัทได้ครับ คือมันจะเป็นแบบ dashboard เลยว่าโอเค ผมมองว่ามันเป็นเหมือนกับโซเชียลนะ เป็นเหมือนกับ Facebook Twitter สำหรับองค์กรองค์กรนั้นๆเลย มันก็คือจะแจ้งเลยว่า วันนี้นะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ให้พนักงานได้เข้าไปร่วมนะครับ กิจกรรมนี้เกี่ยวกับอะไร มีผู้ร่วมกิจกรรมแล้วกี่คนนะครับ ในขณะที่หลังบ้านเนี่ย ก็จะมีdashboard ที่ติดตามได้ว่า เรามีค่าใช้จ่ายอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ในบริษัทเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยเกี่ยวกับ ROI มากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกในการตอบโต้พูดคุยกันของพนักงานเนี่ยผ่านทาง Slack นั่นเอง ถามว่าทำไมมันต้องมีแพลตฟอร์มนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ดูแล้วว่ามันก็ยังมีความสำคัญ น้อยกว่าเกี่ยวกับ คือมันไม่ได้เห็น ผลลัพธ์ออกมาแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทางคุณอีรานเฮนิกเนี่ยซึ่งเป็น CEO เนี่ยเขาได้อธิบายว่า ในช่วงการระบาดของโควิด -19 เนี่ย ผู้คนมีการ work from home กันมากยิ่งขึ้นนะครับ พนักงานบางคนเนี่ยอาจจะเกิดความโดดเดี่ยว <laughs> เรียกว่าเหงานั่นเองนะครับ บางทีทำงานอยู่บ้านทุกวันทุกวันหลายเดือนอะไรเงี้ยนะครับ สุขภาพกายกับสุขภาพจิตใจเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อพนักงานนะครับ ซึ่งองค์กรต่างๆเนี่ยเขาก็กำลังมองหา solution เพื่อจะมาแก้ไขเรื่องตรงนี้พอดีนะครับ ทาง Thriver เนี่ยเขาก็เลยเล็งเห็นโอกาสที่จะสร้าง culture ใหม่นะครับสำหรับโลกแห่งการทำงานที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็อาจจะแตกต่างขึ้นไปอีกในอนาคตนะครับ ก็เลย ทำให้เกิดแพลตฟอร์มนี้มานะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยผมว่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นความแปลกใหม่พอสมควรนะครับที่เขามุ่งเน้นที่จะ ให้ความสำคัญกับพนักงานนั่นเอง เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่ายังไงองค์กรก็ต้องขับเคลื่อนด้วยพนักงานนะครับ ก็ ถ้าพนักงานมีความสุข มีสุขภาพใจดีสุขภาพกายที่ดีเนี่ยเขาก็จะ ทำงานออกมาได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับแพลตฟอร์มนี้ Thriver นั่นเอง องค์กรไหนที่สนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เขายังให้บริการทางด้านของแถบฝั่งอเมริกาเหนืออยู่นะครับ แต่ว่า จากการระดมทุนครั้งนี้เนี่ย ทาง CEO เขาก็บอกแล้วว่าเขาจะขยายกิจการไปยังประเทศต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เรามาดูกันครับว่า culture ขององค์กรต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับในอนาคต สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับ จากทาง Venture Beat นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ
Ekkman Podcast. Future of Things.